ฉะนั้นเราอย่าคิดว่าภพภูมิพญานาคเป็นภพภูมิที่พิเศษแล้วยิ่งบอกว่าตัวเองเป็นอนาคามีแล้วไปเป็นพญานาคอีกนี่มัน โอ้มันเกินไป <laughs> มันผิดเพี้ยนไปหมดเลยเพราะว่าภพภูมิของพญานาคเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเดรัจฉานแล้ว พอเป็นเดรัจฉานแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าจิตที่จะบรรลุธรรมเนี่ยไม่มีเลย คือไม่สามารถฟังธรรมและปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุได้เพราะมันเกิดปฏิสนธิจิตด้วยจิตที่ไม่มีปัญญา บรรลุธรรมไม่ได้ ส่วนใหญ่จิตที่จะบรรลุธรรมได้ส่วนใหญ่จะเป็นภูมิมนุษย์กับภูมิเทวดา ที่จะมีจิตที่จะมีปัญญาในการบรรลุธรรมได้ ในทัศนะของอาตมาอาตมาเห็นว่าเด็กคนนั้นน่ะเขาอาจจะมีญาณของเขาติดมาก็จริง แต่ สิ่งที่เขาติดมามันมีมิจฉาทิฏฐิติดมาด้วยคือความเห็นผิดที่ติดมา ดีไม่ดีพญานาคที่เขาบอกว่าเข้ามาอะไรพวกนั้นน่ะ อาจจะเป็นพญานาคที่มีมิจฉาทิฏฐิหลงผิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษหลงผิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้ที่บรรลุธรรม แล้วก็มาเผยแผ่มาสอนอะไรที่ผิดๆอันนี้ในทัศนะอาตมานะ เป็นทัศนะส่วนตัวย้ำว่าเป็นทัศนะส่วนตัวก็ขอเจริญพรเจริญธรรมแด่ท่านสาธุชนที่มา ทำบุญกันในวันนี้ วันนี้ก็เป็นวันพระ สุดท้ายของปี66แล้วเนาะ อีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้ว ก็ทางวัดก็ยังจัดเหมือนเดิมนะสวดมนต์ข้ามปี ถ้าใครอยากจะมาร่วมสวดมนต์ข้ามปีก็มาได้สวดหน้าหลวงปู่ดูล อย่าลืมเอาผ้าห่มมาด้วยเนาะ <laughs> เพราะว่าค่อนข้างจะหนาว สวดก็ สวดไปเรื่อยๆ ตามที่เราเคยปฏิบัติกันมา ส่วนสำหรับใครที่ สวดเสร็จแล้วก็มีรางวัลให้ด้วย ธรรมดาที่ไหนสวดเราได้ของกลับบ้านด้วย ก็มีของรางวัลให้จับสลาก อย่างของอาตมาอาตมาก็เอาบริจาคเข้าร่วมกับของทางวัดของอาตมา มี4อย่างด้วยกันโยม มี หม้ออบลมร้อน มีเครื่องปิ้งขนมปัง แล้วก็เครื่องทำ น้ำชา แล้วก็มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Oppo ด้วยเครื่องหนึ่ง <laughs> อันนี้แค่ของอาตมานะมีของคนอื่นอีกเยอะแยะเลยพัดลมก็ไม่รู้เป็น10เครื่องมั้งแล้วก็เครื่องห่มเครื่องนอนเยอะแยะเลย พอฟังไป ไม่ได้มาอยากมาสวดมนต์อยากมาได้ของแทนเนาะ <laughs> ถือว่าเป็นของแจกเล็กๆน้อยๆจากทางวัดเนาะ ก็สำหรับวันนี้ อาตมาก็คิดว่าอยากจะพูดเรื่องหนึ่งโยม ที่มีกระแสข่าวมา สักพักหนึ่งแล้ว ผ่านมาประมาณหลายสัปดาห์แล้วแหละ ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาก็จะพูดถึงเรื่องของ เด็กคนหนึ่งเนาะ ที่เขาว่า รู้จักไหมที่เขาเชื่อมจิตนะ ถ้าใครติดตามข่าวคราวก็อาจจะเห็นผ่านตาบ้าง มีเด็กน้อยคนหนึ่งเขาก็อ้างว่า เป็นพระอนาคามี ลงมาเกิดเพื่อ เผยแผ่ธรรมะ จริงๆอาตมาก็เห็นมานานแล้วแหละเด็กคนนี้ แต่อาตมาไม่ได้ไปสนใจอะไร เพราะที่อาตมาฟังดูเนาะบางอย่างเขาก็พูดดีพูดถูก แต่บางอย่างหลายอย่างก็พูดผิดเยอะเหมือนกัน จนมาช่วงหลังๆอะไรแปลกๆอาตมาก็ เอ๊ะแล้วว่าเอ้ยไม่น่าจะใช่แล้ว <laughs> มันผิดปกติเยอะเกินไป ฉะนั้นเราเป็นชาวพุทธเนี่ย พุทธะแปลว่าผู้รู้ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ย ฉะนั้นใครจะเป็นพุทธศาสนิกชนต้องเป็นผู้รู้นะโยม เราก็ต้องอาศัย สติปัญญาของเราเนี่ย พิจารณาให้มาก อย่าเชื่ออะไรง่ายเกินไป อะไรเขาบอกมาก็เชื่อหมด ยิ่งอันไหนเป็นอภินิหารเนี่ย จูงไปได้ง่ายมาก เพราะว่าไอ้เรื่องบางทีเรื่องการมีฤทธิ์เนี่ยโยม การที่มีอะไรพิเศษพิสดารมีตาทิพย์หูทิพย์ระลึกชาติได้อะไรพวกเนี้ย หรือสามารถรู้จิตของคนอื่นได้ ถามว่ามันเป็นตัวการันตีได้ไหมว่าคนคนนั้นเป็นผู้ที่รอบรู้ในธรรมะ จริงๆไม่เกี่ยวกันนะโยม เรื่องฤทธิ์พวกเนี้ยมันมีมานานแล้วตั้งแต่ก่อนพุทธศาสนา พวกฤาษีอะไรเขาก็ทำได้กันมานานแล้ว ฉะนั้นไม่ใช่ว่าเราเห็นอะไรพิเศษพิสดารนิดหน่อยเราก็จะตัดสินว่าโอ้นี่ไม่ธรรมดานี่คือวิเศษนี่คือสุดยอด มันก็กลายเป็นหลงไป ฉะนั้นทำยังไงจึงเราจะมีสติมีปัญญาที่ดี เราก็ต้องศึกษาธรรมให้เยอะ เหมือนอย่างวันนี้อาตมาก็จะเอาเรื่องนี้มาพูด เพื่อเอาไว้ให้โยมไว้ตัดสินพิจารณาในครั้งต่อๆไปอีกเราจะได้มีสติปัญญาในการพิจารณาในครั้งหน้า เหมือนอย่างเรื่องนี้ทำไมอาตมาจึงบอกว่าโอ้ตั้งพออาตมาฟังแล้วมันเอะใจแล้วมัน คิดว่าโอ้ไม่น่าจะใช่ละ เพราะมันขัดหลักกับธรรมะทั้งหมดเลย โยมรู้จักพระอนาคามีไหมใครรู้จักพระอนาคามีบ้างคืออะไร ไหนยกมือให้ดูหน่อยใครรู้จักพระอนาคามี ไม่มี <laughs> วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟัง พระอนาคามีนี่เป็น พระอริยบุคคล พระอริยบุคคลจะมีทั้งหมด4ประเภทด้วยกัน มี4ขั้นแล้วกัน ไม่ใช่4ประเภท4ขั้น พวกเราน่าจะรู้จักแต่พระอรหันต์เนาะ เรารู้จักพระอรหันต์อ๋อรู้จักพระอรหันต์คือผู้สิ้นกิเลส พระอนาคามีคือบุคคลที่เป็นพระอริยบุคคลที่รองมาจากพระอรหันต์ ก่อนที่จะเป็นอรหันต์เป็นอนาคามีก่อน แล้วก่อนจะเป็นอนาคามีเป็นอะไรต้องเป็นสกทาคามีก่อน ก่อนจะเป็นสกทาคามีต้องเป็นโสดาบันก่อนนี่มี4ขั้นด้วยกัน ฉะนั้นขั้นที่1เขาเรียกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันนี้มีลักษณะเป็นยังไงแล้วทำยังไงจึงเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันนี้เป็นคนธรรมดานี่แหละเหมือนพวกเราที่นั่งกันอยู่เนี่ยถือศีลห้ากันปกติสามารถเป็นพระโสดาบันได้ ก็อาศัยการฟังธรรมปฏิบัติภาวนาจนกระทั่ง พัฒนาจิตใจตัวเองไป ข้ามพ้นจากความเป็นปุถุชนเป็นพระโสดาบัน ถ้าปฏิบัติขึ้นไปอีกก็ขึ้นระดับพระสกทาคามีขึ้นไปขั้นที่3เรียกว่าอนาคามีขั้นสุดท้ายคืออรหันต์ ก่อนจะไปถึงอนาคามีอาตมาอธิบายโสดาบันก่อนแล้วกันเนาะ ในบรรดาคนทั้งโลกเนี่ย ที่เราเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่เพราะเรามี สังโยชน์10ตัวโยม สังโยชน์แปลว่าเครื่องผูก เป็นกิเลสที่มันผูกจิตของเราให้ติดกับดักอยู่ในโลก อยู่ในสังสารวัฏให้มันเวียนว่ายตายเกิดขึ้นลงขึ้นลงไม่จบสิ้นคือไอ้สังโยชน์10ตัวนี้แหละ เขาเรียกว่าเครื่องผูกเป็นยางเหนียวที่มันรัดดึงพวกเราเอาไว้ สำหรับบุคคลใดก็ตามเจริญสติภาวนาจนกระทั่งเป็นโสดาบัน จากสังโยชน์10ตัวจะหายไป3ตัวอยู่ ละไปได้3ตัวด้วยกัน คือ1มีสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐิคืออะไร ความเห็นผิด ว่ากาย มีตนมีตัวเอาง่ายๆก็คือถือยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวมีตน เห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเราเห็นว่าร่างกายจิตใจเป็นตัวเรา เนี่ยเห็นว่าความรู้สึกเห็นว่าความจำเห็นว่าความคิดต่างๆเป็นตัวเรา ใครก็ตามมีความเห็นผิดอย่างนี้อยู่แสดงว่ายังไม่เป็นโสดาบัน ฉะนั้นโสดาบันต้องมีความเห็นว่าอ๋อกายใจไม่ใช่ตัวเราเห็นแล้วว่าตัวกูไม่มีอยู่จริง และตัวที่สองคือสังโยชน์ตัวที่สองคือวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ลังเลสงสัยในอะไรสงสัยในว่าเอ๊ะพระพุทธมีจริงบ่ พระธรรมนี่ปฏิบัติแล้วได้ผลจริงหรือเปล่าพระอริยสงฆ์ผู้ที่ปฏิบัติแล้วได้ผลเนี่ยมีจริงหรือเปล่า เนี่ยสงสัยในเรื่องพวกนี้ ฉะนั้นใครยังลังเลสงสัยในพระรัตนตรัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่แสดงว่า ยังไม่มีคุณสมบัติของโสดาบัน ฉะนั้นผู้ที่เป็นโสดาบันท่านจะตัดความลังเลสงสัยตรงนี้ได้อย่างเด็ดขาดแล้วไม่มีความสงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อีกต่อไป ขั้นที่3เรียกว่าศีลพัตตปรมาสสังโยชน์ตัวที่3คือการยึดถือในศีลและพรตในวัดปฏิบัติที่งมงายที่ไม่มีเหตุไม่มีผล คือยึดถือว่าฉันทำแบบนี้แล้วฉันจะบรรลุเช่นอะไร คิดว่าถ้าฉันสวดมนต์บทนี้ทุกวันฉันจะบรรลุอย่างนี้เป็นต้นหรือคิดว่าถ้าฉัน ถือศีลอย่างเคร่งครัดอย่างนี้สักวันฉันจะบรรลุหรือคิดว่าฉันทำข้อปฏิบัติอะไรบางอย่างที่นอกเหนือจากอริยมรรค จะทำให้ตัวเองบรรลุได้ เนี่ยการถือข้อศีลและวัดที่ผิดๆใครที่ยังถือแบบนี้อยู่ นั่นแสดงว่ายังไม่ละเรื่องศีลพัตตปรมาสไปได้ ภาษาธรรมะศัพท์มันก็จะยากหน่อยโยมฟังไปก่อน งงๆบ้างก็ไม่เป็นไร3อย่างแรกนี่แหละถ้าพระโสดาบันละได้แล้วนี่ก็คือจบแล้ว เหลือแค่7ตัว นี่โสดาบันนะละไปได้3ตัวแล้วคือสังโยชน์3ตัว ถ้าปฏิบัติไปเรื่อยๆอีกเป็นขั้นที่2เขาเรียกว่าสกทาคามี สกทาคามีคืออะไร คือผู้ที่ สังโยชน์3เนี่ยละขาดไปแล้วตั้งแต่โสดาบันแต่พระสกทาคามีสามารถทำให้กามราคะกับปฏิฆะเนี่ย เบาบางลง กามราคะคืออะไรความอยากในรูปเสียงกลิ่นรส ยังชื่นชอบในการดูรูปในการฟังเสียงในการดมกลิ่นในการลิ้มรสในการสัมผัสยังติดในกาม เนี่ยถ้าบุคคลที่ยังติดในกามอยู่แสดงว่ายังไม่ถึง ขั้นที่3แต่อันนี้สกทาคามีท่านละได้ครึ่งหนึ่ง สามารถละได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็ปฏิฆะคืออะไรความขัดเคืองในใจ ที่เป็นต้นตอของความโกรธความอาฆาตพยาบาทต่างๆคือเกิดจากปฏิฆะภายในพอกระทบสิ่งที่ไม่ชอบใจเกิดปฏิฆะหงุดหงิดไม่ชอบรำคาญ พอเจอสิ่งที่ชอบใจรู้สึกอยากได้อยากมีอยากเสพนี่เรียกว่ากาม ฉะนั้นพระสกทาคามีท่านละเรื่องนี้ไปได้ครึ่งหนึ่ง แต่มันยังเหลือกามกับปฏิฆะที่อยู่ข้างในเล็กๆแต่กามราคะหรือปฏิฆะที่มันจะออกมาภายนอกจนสามารถ มีกำลังสูงเนี่ยจะไม่มีละ ของท่านจะเป็นกามราคะกับปฏิฆะที่อยู่แค่ข้างในเกิดขึ้นแป๊บหนึ่งฟึบหายไปเกิดขึ้นแป๊บหนึ่งก็หายไป นี่เป็นลักษณะของ จิตของพระสกทาคามี อันนี้ขั้นที่2นะโยม อันนี้จะถึงขั้นที่3แล้วอนาคามี พระอนาคามีคือบุคคลที่ละสังโยชน์ได้5ตัว3ตัวแรกละได้ตั้งแต่โสดาบันแล้วทีนี้ท่านละเพิ่มได้อีก2ตัว เป็น5อีก2ตัวคือท่านละกามได้และละปฏิฆะได้ ฉะนั้นพระอนาคามีจะไม่มี ความอยากในรูปเสียงกลิ่นรสอีกต่อไป ในเรื่องอยากเสพรูปเสียงกลิ่นรสท่านไม่มีแล้วเพราะว่าท่านละเรื่องกามได้ฉะนั้นไอ้เรื่อง ไปมีเสพกับผู้หญิงกับเพศตรงข้ามอะไรพวกนี้ไม่มีเด็ดขาด ง่ายๆเพราะว่าท่านละเรื่องกามไปได้เรียบร้อยแล้ว ส่วนปฏิฆะคือท่านละความขัดเคืองในใจได้ฉะนั้นท่านไม่มีความโกรธ ไปด่าพ่อท่านไปทุบตีท่านท่านก็ไม่โกรธไปทำอะไรท่านท่านก็ไม่โกรธนั่นเป็นลักษณะจิตของพระอนาคามีคือท่านละเรื่องของปฏิฆะความขัดเคืองในใจไปได้แล้ว พอถึงพระอรหันต์ขั้นสุดท้ายละสังโยชน์ไปได้หมดทั้ง10ตัว10ตัว5ตัวแรกละขาดไปเรียบร้อยอีก5ตัวที่เหลือก็มี รูปราคะอรูปราคะมานะ อุทธัจจะแล้วก็อวิชชา มันก็จะเป็นศัพท์ยากหน่อยอาตมาจะไม่ขออธิบายตรงนี้เพราะว่ามันจะยาว ค่อยโยมค่อยไปศึกษากันเพิ่มเติมมีเยอะแยะใน YouTube Facebook เปิดหาได้เปิดใน Google ในพระไตรปิฎกอะไรก็มีหมด ฉะนั้นตรงนี้จะมาขอเจาะตรงประเด็นที่ว่าพระโสดาบันเนี่ยหมายถึงผู้เข้าถึงกระแสของพระนิพพาน ส่วนพระสกทาคามีคือใคร สกทาคามีนี่หมายถึงผู้ที่จะเวียนกลับมาอีกหนึ่งครั้ง คำว่าเวียนกลับมาอีกหนึ่งครั้งคืออะไรอย่างเช่นพระสกทาคามีพอท่านตายใช่ไหม ท่านก็ไปสุคติขึ้นไปสวรรค์หรืออาจจะขึ้นไปพรหมก็ได้พอท่านตายเสร็จท่านก็จะลงมาเป็นมนุษย์เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นไม่เกินนี้ สกทาคามีลงมาแค่ครั้งเดียว แล้วพระอนาคามีล่ะ พระอนาคามีนี่ แปลว่าผู้ที่ไม่เวียนกลับมาอีก ไม่เวียนกลับมาอะไรคือไม่เวียนกลับมาอยู่ณที่นี้อีกแล้ว คือท่านจะไม่มาเกิดในโลกที่เป็นกามาวจร กามาวจรของเรามีอะไรบ้างอย่างเช่นโลกมนุษย์ หรือเทวดา อีก6ชั้น ฉะนั้นพระอนาคามีเนี่ยท่านจะไม่เวียนกลับมาอะไรที่เกี่ยวข้องกับกามท่านไม่กลับมาอีกแล้ว สาเหตุเพราะอะไรที่อาตมาบอกว่าท่านละสังโยชน์5ตัวไปได้ หนึ่งในนั้นคือท่านละเรื่องกามไปแล้วเรียบร้อย ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะกลับมาสู่กามาวจรภูมิอีก อย่างโลกมนุษย์เขาเรียกว่ากามาวจรภูมิเป็นภูมิที่ยังเกี่ยวข้องกับกามอยู่ ฉะนั้นเมื่อพระอนาคามีท่านละกามได้แล้วเป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะกลับมาในกามอีก เพราะกิเลสที่มันละไปได้แล้วมันจะกลับมาคืนไม่ได้ ถ้าละมาคืนได้นี่แสดงว่าไม่ใช่แล้วแสดงว่าไม่ใช่อริยบุคคลตั้งแต่แรก เพราะพระอริยบุคคลละกิเลสแล้วไม่มีทางกลับมาอีกละเสร็จละเลยไม่มีทางเกิดขึ้นมาได้อีกเพราะอริยมรรคเกิดขึ้นแล้วก็จบนะตรงนั้น อาตมาอุปมาให้ฟังง่ายๆโยมมันเหมือนกับจิตของเราเป็น บอลลูนหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ถูก กิเลส10ตัวเนี่ยมันถ่วงเอาไว้ มีน้ำหนักมีก้อนหิน10ก้อนใหญ่ๆถ่วงเอาไว้ไม่ให้เราลอยขึ้น แล้วพระอนาคามีเนี่ยท่านละไปได้5ตัวแสดงว่าก้อนหินหนักๆของท่านเนี่ยเอาทิ้งไปแล้ว5ตัวฉะนั้นจิตของท่านมันก็ลอยขึ้นได้สูง แล้วด้วยความที่ลอยขึ้นไปสูงแล้วอ่ะ การที่ท่านจะเวียนกลับมาข้างล่างได้อีกนั่นแสดงว่าท่านไปหยิบไอ้ก้อนหินที่ตกไปแล้วอ่ะเอามาผูกใหม่นะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าท่านละไปแล้วกิเลสมันเด็ดขาดไปแล้วมันจะกลับมาคืนไม่ได้ ฉะนั้นตรงนี้ถ้าโยมเคยได้ศึกษาเรื่องพวกนี้พอได้ฟังข่าวที่ผ่านมาโยมจะไม่โดนเขาหลอกได้ง่ายๆ อนาคามีกลับมาเกิดอีกมันเป็นไปไม่ได้ มันผิดหลักการทั้งหมดเลย ตอนแรกอาตมาฟังว่า เป็นอนาคามีแล้วกลับลงมาเฮ้ยอาตมาก็เฮ้ยไม่ใช่แล้ว แล้วยิ่งไม่พอนะเขาบอกว่า ตอนเขาอยู่ข้างบนน่ะ พระพุทธเจ้าเป็นคนสั่งเขามาให้ลงมาอันนี้ก็ยิ่งเอ๊ะไปใหญ่เพราะอะไรรู้ไหมโยมตอนที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้วท่านบอกว่าเมื่อตถาคต ดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วจะไม่มีเทพเทวดาองค์ไหนเห็นพระองค์อีกต่อไป นั่นน่ะ เนี่ยมันเป็นข้อชัดเจนเลยว่าเทพเทวดาแม้แต่พรหมที่ไหนก็ไม่สามารถที่จะเห็นพระองค์ได้เพราะพระองค์ดับขันธ์ปรินิพพานเข้าสู่นิพพานแล้ว แล้วมาบอกว่าตัวเองเห็นพระพุทธเจ้าอันเนี้ยเนี่ยอีกข้อที่สองแล้ว ไม่พอนะโยม เขาบอกว่า เคยลงมาแล้วไปเป็นพญานาคอีก อันนี้หนักเลย พญานาคส่วนใหญ่เนี่ย ตามคัมภีร์นะ ส่วนใหญ่เป็นเดรัจฉาน แต่ในคัมภีร์บางส่วนเขาก็บอกว่ามีบางตนที่เป็นเทพก็คือเป็นตระกูลเทวดาเหมือนกัน แต่ที่จะมาอ่านผ่านๆมานะ ส่วนใหญ่เป็นเดรัจฉานหมดเลย เพราะแม้แต่พระพุทธเจ้าของเราสมัยที่ท่านเป็นโพธิสัตว์ ตอนที่ก่อนจะท่านมาเป็นพระพุทธเจ้าในปัจจุบันเนี่ย ก่อนหน้านี้ท่านเคยเกิดเป็นพญานาคมาหลายชาติมาก ตอนที่ท่านไปเกิดเป็นพญานาคเนี่ย มีครั้งหนึ่ง ท่านมีความเห็นผิดก็คือท่านเป็นมานพคนหนึ่ง แล้วในชาตินั้นน่ะท่านก็ไปเจอพญานาคตนหนึ่งแล้วเห็นว่าพญานาคตัวนี้มีทรัพย์สมบัติบริวารแล้วมีฤทธิ์เยอะมาก แล้วมีบริวารมาก แล้วคิดว่าโอ้อยากเป็นพญานาคจังเลยคิดว่าไม่ธรรมดา ปรากฏว่าในชาตินั้นท่านก็เลยตัดสินใจว่าฉันปรารถนาจะเป็น พญานาคก็เลยทำกุศลไม่ว่าจะให้ทานรักษาศีล ทั้งชาตินั้นน่ะพอตายไปสมใจเลยโยมได้เป็นพญานาค พอท่านเกิดเป็นพญานาคปุ๊บ ถ้าอาตมาพูดภาษาบ้านๆนะท่านถึงกับอุทานในใจเลยว่าชิบหายแล้ว <laughs> ทำไมท่านจึงคิดอย่างนั้นท่านบอกว่า นี่มันภพภูมิต่ำ ท่านไม่สามารถบำเพ็ญบารมีได้ ท่านทำได้อย่างเดียวคือรักษาอุโบสถศีลทำได้อย่างเดียว ท่านบอกว่าโอ้ย น้อยคือแบบว่าเสียใจถึงขนาดที่ว่าอยากจะฆ่าตัวตายโยมไปเกิดเป็นพญานาคแล้วอยากจะฆ่าตัวตายมากเพราะว่าตัวเองจะบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพระเจ้าแล้วพอมาเป็นพญานาคท่านบอกว่าโอ้โหนี่มันไม่ได้แล้วแบบเนี้ย เราบำเพ็ญบารมีอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เลย แต่ท่านก็มาคิดว่าจะไปฆ่าตัวตายมันก็ไม่ได้ท่านก็เลยสุดท้ายท่านทำได้แค่รักษาอุโบสถศีลคือถือศีลแปด ทำได้แค่นั้นถือศีลเพื่ออะไร เพื่อจะมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วบำเพ็ญบารมีต่อ เนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นเราอย่าคิดว่าภพภูมิพญานาคเป็นภพภูมิที่พิเศษแล้วยิ่งบอกว่าตัวเองเป็นอนาคามีแล้วไปเป็นพญานาคอีกนี่มัน โอ้มันเกินไป <laughs> มันผิดเพี้ยนไปหมดเลยเพราะว่าภพภูมิของพญานาคเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเดรัจฉานแล้ว พอเป็นเดรัจฉานแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าจิตที่จะบรรลุธรรมเนี่ยไม่มีเลย คือไม่สามารถฟังธรรมและปฏิบัติธรรมเพื่อบรรลุได้เพราะมันเกิดปฏิสนธิจิตด้วยจิตที่ไม่มีปัญญา บรรลุธรรมไม่ได้ ส่วนใหญ่จิตที่จะบรรลุธรรมได้ส่วนใหญ่จะเป็นภูมิมนุษย์กับภูมิเทวดา ที่จะมีจิตที่จะมีปัญญาในการบรรลุธรรมได้ ฉะนั้นพอบอกว่ามาเป็นพญานาคก็ไม่ใช่แล้วแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์อีกแล้วเป็นร่างทรงพญานาคอีกอย่างเงี้ย ฉะนั้นถ้าเราศึกษาธรรมมาเนี่ยเราจะสามารถพิจารณาแล้วเราจะไม่โดนเขาหลอกได้ง่าย เนี่ยเราจะได้สมกับความเป็นชาวพุทธ และในทัศนะของอาตมานะที่อาตมาคิดเนาะคือเขาเนี่ย ตอนเกิดมาถ้าเรื่องที่เขาเล่ามาเป็นจริงนะ ว่าแบบว่าลูกเขาเกิดมาแล้วก็พูดอะไรแปลกๆเกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับนู่นนี่นั่น ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้เพราะคนเราที่มันเกิดสืบเนื่องกันเนี่ย มันสามารถระลึกของเก่าได้ สามารถรู้อะไรที่เคยศึกษามาได้แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าบุคคลคนนั้นจะกลายเป็นผู้วิเศษเสียทีเดียวเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้ ในทัศนะของอาตมาเห็นว่าเด็กคนนั้นน่ะเขาอาจจะมีญาณของเก่าติดมาก็จริง แต่ สิ่งที่เขาติดมามันมีมิจฉาทิฏฐิติดมาด้วยคือความเห็นผิดที่ติดมา ดีไม่ดีพญานาคที่เขาบอกว่าเข้ามาอะไรพวกนั้นน่ะ อาจจะเป็นพญานาคที่มีมิจฉาทิฏฐิหลงผิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้วิเศษหลงผิดคิดว่าตัวเองเป็นผู้ที่บรรลุธรรม แล้วก็มาเผยแผ่มาสอนอะไรที่ผิดๆแล้วยิ่งพ่อแม่ขาดสติปัญญาในการพิจารณา พอไปเห็นอย่างนั้นก็อาจจะเกิดผลเสียได้เพราะไม่ได้พาไปพบครูบาอาจารย์ต่างๆเนี่ยก็อาจจะเกิดผลเสีย พอหลงผิดไปอย่างนั้นก็ยาวเลยทีนี้มันก็เลยไม่มีใครให้คำแนะนำได้พอมันหนักเข้าก็เกินที่จะเยียวยาไปอย่างนั้นอีกอันนี้ในทัศนะอาตมานะ เป็นทัศนะส่วนตัวย้ำว่าเป็นทัศนะส่วนตัวที่อาตมาพิจารณาเอาแต่ว่าเราก็พิจารณาตามเหตุตามปัจจัยตามหลักธรรมเราก็ศึกษา เพราะธรรมะของพระเจ้ามีจุดมุ่งหมายเดียวคือเพื่อความพ้นทุกข์ฉะนั้นถ้าเราศึกษาอะไรจากใครเราก็ เอาเพื่อความพ้นทุกข์ก็ศึกษาไปก็ไม่ได้ว่าอะไร เหมือนอย่างใครจะเคยฟังไอ้ เด็กคนนี้แล้วก็คิดว่าอันไหนดีรับฟังเอาก็ดีไปเราก็ฟังไป แต่อันไหนที่แปลกๆอันไหนที่ไม่ดีเราก็ใช้ปัญญาพิจารณา หรือแม้แต่อาตมาก็มีครูบาอาจารย์ที่อาตมาฟังธรรมะจากท่าน แต่อาตมาก็ไม่ได้เชื่อท่านทั้งหมดนะ อันไหนที่ท่านพูดมาแล้วอาตมารู้สึกว่าอันนี้ แปลกๆอาตมาก็จะใช้สติปัญญาพิจารณาก่อนว่าใช่หรือเปล่าอย่างเช่นบางที ไปสืบค้นว่าพระพุทธเจ้าเคยพูดเรื่องนี้ไหมถ้าพระพุทธเจ้าพูดแสดงว่าท่านพูดตรงตามที่พระพุทธเจ้าพูดหรือบางอย่างที่แปลกๆอันนี้เราก็ที่เป็นเรื่องที่พิสดารเราก็ฟังหูไว้หูฟังไว้50-50 จนกว่าเราจะพิสูจน์ด้วยตัวเราเอง เนี่ยฉะนั้นความเป็นชาวพุทธเราต้องอาศัยสติปัญญาค่อนข้างเยอะ ฟังแล้วพิจารณาเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เคยพูดไว้ในกาลามสูตรท่านบอกว่าอย่าเชื่อถือเพียงเพราะคนนั้นเป็นครูบาอาจารย์ของเรา ฉะนั้นเราฟังแล้วพิจารณาใช้สติปัญญาแล้วพิสูจน์ด้วยตัวเราเองปฏิบัติภาวนาปฏิบัติแล้วกิเลสลดลงไหมถ้าลดลงแสดงว่าใช่ปฏิบัติแล้ว พ้นทุกข์ไหมแสดงว่า มีแนวโน้มว่าใช่ ฟังปฏิบัติแล้วตรงตามที่พระเจ้าท่านสอนไหม ทีนี้เราก็พิจารณาไปตามเหตุตามปัจจัย ฉะนั้นการที่เราจะพิจารณาเรื่องนี้ได้ดีแสดงว่าเราก็ต้องฟังธรรมเยอะๆฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดสำคัญในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ศึกษาธรรม เจริญในทานศีล แล้วก็ภาวนา เจริญในสมถะวิปัสสนา หรือในเรื่องของการปฏิบัติเราก็ต้องอาศัยการศึกษาธรรมมาด้วยไม่ใช่จะปฏิบัติอย่างเดียวโดยไม่ที่ไม่รู้อะไรเลยเราก็ต้องรู้หลักว่าอะไรคือสมาธิอะไรคือปัญญาหรือการรักษาศีลคืออะไร รักษาแบบไหนปฏิบัติแบบไหนถูกแบบไหนผิดเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาไปตามเหตุตามปัจจัยตามสติปัญญาของเรา ซึ่งเราก็ต้องอาศัยการศึกษาธรรมะจากพระพุทธเจ้า งั้นตรงนี้ ก็เป็นสิ่งที่อาตมาอยากจะฝากเอาไว้เพื่อเอาไว้ให้พวกเราเนี่ย ในคราวข้างภายภาคหน้าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกโยม ก็จะมีผู้วิเศษขึ้นมาอีก ดังนั้นเราก็ต้องอาศัยสติปัญญาของเราพิจารณาด้วยไม่ใช่ว่าเขาว่าอะไรดีอะไรพิเศษก็เชื่อเขาไปหมดโดนเขาจูงไปในทางที่ผิดได้ ดังนั้นตรงนี้ก็ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขอฝากให้ทุกท่านนำสิ่งที่ได้ยินได้ฟังในวันนี้ก็กลับไปพินิจพิจารณาน้อมนำไปสู่ใจแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติเพื่อความเจริญแก่ท่านทั้งหลายเองทั้งในทางโลกแล้วก็ในทางธรรม จนกระทั่งพัฒนาจิตพัฒนาใจจนไปเข้าสู่มรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้ทุกคนทุกท่านเทอญ